ดศรีเอี่ยม
ที่อยู่ตรงนั่นเป็น
บางนา
งานศพแต๊ก
กรุงเทพมหานคร
วัดศรีเอี่ยม
วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ได้ของเจ้าของที่เขาทำที่ซื้อ
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปด
สมมติได้ทำออกมาแล้วมาเขารับจริงเขาซื้อมา
งาน
พอเสร็จงานเขาก็
ศพ นายวิรุธกรลับ
ก็ลองเก็บเงินมา ที่เขาบอกว่าเขาซื้อแล้วเขาทำใจบอกไม่ใช่ถูกต้อง
ลูกพี่หมูตะบูน อายุห้าสิบสามปี
เอาเอาไปเลยเอาตรงเนี้ยเราที่เป็นเจ้าของร้าน
เสียชีวิต ด้วยโรคไตวาย
เรา ตรงนี้เออ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง
เขาก็ทำมาซื้อ
มีนาคม เอ้ยไม่ใช่สิตุลาคมสองห้าหกแปด
แล้วเอา เลยบอกมาเอาไม่ใช่เหรอไม่อยู่
เวลา ยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่
จุดสามศูนย์ น อายุ ห้าสิบสามปี
แต่ตังเราไม่ดีคนขายลำบาก
ติดเตียงอยู่นานเหมือนกัน
ทำงานกีฬา
เป็นปี
ไปแล้วอยากไปไหนก็ซื้อมาแล้วที่
อยู่ที่ศูนย์นะ
ใหญ่
ศูนย์
กีฬา
ผู้ดูแลผู้สูงอายุ
ไม่มีอะไรอะไร
แต่มันยังไม่สูงอายุหรอก ค่าดูแล เดือนละสองหมื่นเจ็ด
เรื่องไข่น้ำเปล่า
ค่าดูแลนะเดือนละสองหมื่นเจ็ด
เดี๋ยวป่าหาอะไรให้เขากินนะ
วันเท่าไหร่วันละเก้าร้อย
หาอะไรให้เขากินมัน
สองหมื่นเจ็ดวันละเก้าร้อยนะ นี่ ค่าดอกไม้เนี่ยเนี่ยพุ่มขาวๆเนี่ย ประดับหน้าศพเนี่ย สามหมื่นเจ็ด
แต่ละปีนะแปด ยัง
ค่าโลงเนี่ยหนึ่งหมื่น
ปี
ตอนนี้มี มีพวงหรีดมาเพิ่มอีกอ่ะ
แม่มีช่วย ช่วย มีช่วยที่ยา
มีพี่แต๋ว แต๋วพี่ติ๊ด อันนี้แม่ผม จารย์วชิร Kitsali อันนี้พี่หมูตุ้ย อิ๋วน้องพิง นี่อยู่ประเทศอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ นี่มหาก้อยวัดรานิยม คณะสงฆ์ นี่พนักงานศูนย์ เพื่อนเพื่อนเบียร์เกเนต และแท็ก ไทยสมุทรประกันชีวิต หนึ่งแสนบาท คนนี้ไม่รู้จัก อันนี้ เจ้าของร้านอาหารสุโขทัย ที่ประเทศอังกฤษนะ มีทั้งหมด สามสิบกว่าร้าน คู่แฝดคู่แฝด ผมเคยไปบ้านเขานะที่สุโขทัย ไปงานศพแม่เขามา พี่ปานเขามีคู่แฝดนะ นี่ก็มาใหม่ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย อ่านไม่ออก สมใจ ยี่สิบเจ็ด สวดคืนที่สามพรุ่งนี้เผา เวลาสี่โมงเย็น ยังไม่มีใครมาหรอก ผมตาไม่ค่อยดี เพิ่งผ่าตัดมาได้หนึ่งอาทิตย์ เลยต้องใส่แว่นดำ ป้องกันฝุ่นเข้าและลม ป้องกันลมป้องกันฝุ่น เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งพอดี ผ่าตัดเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว ยี่สิบวันนี้ยี่สิบเจ็ดเจ็ดวันแล้ว
ว่าสาวแม่หางานางลีดา